ตรนนี้ตองซุปประตูนะตรงข้างประตูกันในการขายของขายเนื้อต้องประตูนะ,ะน้ำมนตีกำลังเดินลอดมปที่ประตู เมื่อวานมาคนไม่เยอะนนี้คนได้เทียามาเจอตรงนี้จะเป็นขายขายเตือนะครับผมแบบยกตลาดสดยกข้างตลาดมาไว้ตรงนี้นะครับผมวันนี้วันเกิดเก่าด้านนี้ก็ขายเตือนะครับยกตลาดมาไว้ตรงนี้นะ อ่าโดยครั้งนะประตูป,ประเดงอ่าตะเกียเดินผ่านลอดมาเรียบร้อยแล้วเด,ดินต่ออ่าขาข้าวราดอ่าไ่ <c oughs> ขายพวกผักพันธุ์เยอะแยะฮะเรียกว่าขางชนเผ่ากะบีนะฮะนักไฟก็มีอันนี้เรียกว่าดอกไม้ที่เขานําไปประดับนะฮะนําไปประดับใส่เรียกว่าบูชาฮิฟะของเขานะครับผมก็ไม่ทราบื้อดอกอะไรด้านดูต่ออ่าตะกี้คนเบียดกันเยอะแยะมากมายนะสายแดงโบ ลูกฟงก็มีขายเพชรชัดตะวันก็หนังน้ำหนังฮนะเห็ด อาดัาตรงกลางก็ขายเลอาตัวนี้ขายม่อไข่ไหตุทุกคนอาขายม่อไข่ไหนะครับผม เครื่องเ้้ยเครื่องแก้วเครื่องชาวางยาวเลยอ่าพวกแก้วพวกอ่าถ้ยแก้วต่างนะครับเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเราจะทางก็ไกลมากอยู่ แต่คนเยอะมากๆนะแถวซื้อขายเข้าเสดีเข้ากลับกันอ้อยเสียบไม้เจอละอ้อยเสียบไม้นะแต่เข้าเสร็จถุงแด่รู้อัดเสียบไม้ าเป็นอ้อยเซียบแต่เขาใส่ถุงไว้นะครับผมยังโบราณอยู่หลายเปลือกอาจจะเดินต่อครับวันนี้เหมือนยกทั้งตลาดทั้งเมืองเชียงจุงมาลงไปที่นี่ทีเดียวนะถนนกันเดินกัดเก่าหนึ่งปีหนึ่งครั้งหลายผักสดก็มีตากแดดกันแดดร้อนนะ เอักส pues ้มผักกุ้ตวเทาเจ้าน้ตที่วเาวเทาเจ้า้าวเอาเขาขายยู่อ๋อขายยูขายยเนาะเด้เดี๋ยด้มันมันหาอยู่้าผมดูสีชาไปเรื่อยๆไม่มีแปลกๆอะไรบ้างอ่ะตอนนี้ขายดอกไม้ ขายดอกไม้ตรงนี้จะถูกมากนะขายดอกไม้ตรงนี้นะใส่กองอยู่ศาลเดินดไปนี้ต่อ ขายกหยขายกหวยหน่อยทายกหอยแ้นะลูกที่ไหนมาขายดิลูกที่ไหนมาขายอ่ะลูกเขียลูกีก้เนี่ยเนี่ยอ๋อขายกหวยยังไ้อาหารยาเดียมขอข้าวไต้อ้อย่ขายอ้อยด้วยฮะอันนี้จะสูงนะครัอ้อยบางทีเสียบไม้น่ะปีนี เอาใส่ถุงมาขายได้เสียป้ายเห็นนิดนึงนะฮะเดี๋ยวดูต่อใครมาซื้อตอปลี่ใสผักโขดก็มีใส่กะเ้าใน้เด็กพวกนี้ขายหอมอครดูเขาขายหอมะตอนนี้ก็ขายหอม ดูตอ่ออ่ะตอนนี้เป็นราเด็กเล่นนะฮะอ่ะตอนนี้ขายข้าวย,ยงห้อยนะอา,อาหารจานดยมของชาวไทยเหมือนกันขายข้าวยงห้อยนะฮะ แล้วเดินดูต่อตอนนี้ถ่ายวิดีโอก่อนแล้วภาพนิ่งจะถ่ายที่หลังนะครับผมตอนนี้ลูกคนเดินมาเชียงตงังแับบ้นตั่ขายแตงขายหอม ไม่รู้นะต้นรับันสุดที่ต่อไปนี้ อาตอนร้อนก็คงจะไม่มีอะไรเยอะนะไปแตงโมว่าผมอาเดินมาแตงแต่หัวนนถนนจงนฮางห่างๆตอนอนี้เหนื่อยนะครับผม ยาวด้วยคนเ,เยอะแยะมากมายครับได้ทับเป็นหลาย,ลาย,ลายๆอย่างเดี๋ยวจะกลับไปอีกข้างหนึ่งคับจระรวบรวมถ่ายเป็นภาพเิีงมาครับผม